สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วง legend ของฟุตบอลโฟกัสเช่นเคยอยู่กับเจ๊ดำแบบนี้นี่ต้องมี legend ระดับสุดยอดนักเตะนะฮะมาอยู่กับเราแล้ววันนี้เป็นคิวของดีทมาร์ ฮามันน์ Yeah How you doing? You feel great?
Oh, good, thanks.
โอเคเราจะให้ดีดีมา
Very good.
train แฟนคลับจบด้วยการยิงฟรีคิกโดยมีผู้รักษาประตูอดีตทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันลงเล่นให้กับทีม พี ที ระนองระยองยะลาอันนี้เป็นมุกโปรดิวเซอร์นะฮะไม่ดีก็ตัดออกพี่เจมส์ภัทรปิยพัฒน์กิติสวัสดีครับพี่เจมส์ครับสวัสดีครับวันนี้พี่เจมส์คิดว่าจะเซฟลูกยิงของดีดีได้ไหมฮะ
ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนคงไม่ได้ครับ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้เลิกแล้วน่าน่าน่าจะได้ครับ
น่าจะพอไหวนะพี่นะ Are you okay with my uniform?
Just about.
โอเคอ๋อ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าดีดีจะ train แฟนคลับได้ดีแค่ไหนไปดูกันเลย มาแล้วฮะระหว่างนี้ train อยู่นี่ครับคลินส์มันนะฮะโอ้โห พี่ครับเจว่าพี่น่าจะไปเล่นสนุกมากกว่านะฮะ ดีดี How about your player?
Not bad.
Okay.
Not bad, the guys, yeah?
That's okay because it's small
Small goal, very hard.
uh, small goal, yeah.
Very hard.
How you put the the left foot and how you kick the ball, yeah. แรงอ่ะเขาบอกว่าก้าวไม่ต้องเยอะนะฮะก้าวสองสามเก้าเองนะฮะ How to kick the ball so hard?
It's more,
Because the last goal at Wembley is still
I think it's more technique than, yeah, that you go quick through the ball.
in my memory, yeah. Uh-huh.
Yeah.
Okay, show me again, please. โอ้โหนี่ถ้าเป็นโกใหญ่เข้าเลยนะเนี่ยลูกเนี้ยดีขึ้นนะเอาละ วู้อ่าฮะนี่ฮะเจ้าพ่อฟรีคิกนะฮะแต่วันนี้เนี่ยประตูมันเล็กไปหน่อยเขาก็บอกแล้วว่าประตูมันเล็กไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าถ้าเกิดตั้งยิงจริงเนี่ยพี่ๆแฟนคลับทั้งห้าคนเนี่ยจะยิงเข้าสักกี่ลูกและดีดี้จะยิงเข้าหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปดูกันฮะนี่เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะเริ่มจริงๆแล้วดีดี้จะมีโอกาสสองลูกนะฮะแฟนคลับคนละหนึ่งลูกและเจ๊ดำลูกหนึ่งนะฮะดูว่าจะเอาชนะพี่เจมส์ได้หรือเปล่านะฮะโอเค one two three go ดีดี
อย่าออมมือดิ
Yeah, you're doing great. โอเคเอาเลยพี่คนแรกเชิญเลยครับอ้าวโอ้โหแรงดีมากอื้อหือเนี่ยพี่กำลังเผลอยิงเลยเอ้ยโอ้โหอ่าโอเค
เจ๊ดำยิงไม่เข้าวิดพื้นห้าที
เอาแล้วนะฮะ ไม่เข้าวินปืนห้าทีพี่เจมส์รู้กันนะพี่นะอย่าให้เจหน้าแตกนะเออยิงยิงนี่นะพี่พุ่งทางนู้นนะโอเค
เออ
พี่เจมส์เดี๋ยวเคลียร์ค่าใช้จ่ายให้พี่ <laughs> โอเคดีดี You still got it. You still got it. โอ้ยังได้อยู่เลยอะ โอเคครับพี่จับมือกับเขาทีละคนเลยพี่ โอเค shake hand. Yeah, your coach, your coach. โอ้สุดยอดฮะ crossbar, really?
Yeah, crossbar.
โอเคเอาละตอนนี้ ตอนนี้ ดีดี้บอกว่า ไม่ต้องมีผู้รักษาประตูฮะพี่เจมส์ เดี๋ยวเขาจะยิงชนคานนะฮะโดยที่ไม่มีผู้รักษาประตูดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะฮะดูเลยฮะ <laughs> Again, we can we can take this. <laughs>
Give me two more tries.
โอเคโอเคเขาบอกขอโอกาสอีกสองสามครั้งนะฮะรับรองได้แน่นอนโอเค อุ้ยโอเคโอเคโอเค closer, closer. อุ้ย โอเค one more, one more. โอเค that count ได้นะฮะ
First one.
โอเค โอ้โห เตะกันจนหอบเลยนะฮะ เพราะว่า นี่คือหนึ่งคนนะที่เป็นมิดฟิลด์ที่จ่ายบอลก็ดี ยิงไกลก็ดีนะฮะ และนี่คือลูกทีมของดีดี้นะฮะ เหล่านี้นะเป็นแฟนคลับที่ร่วมสนุกกับฟุตบอลโฟกัสเข้ามานะครับ รู้สึกไงพี่วันนี้ได้มาใกล้ชิดตำนานอย่างดีทมาร์ ฮามัน
ก็ดีใจมีความสุขมากครับ
ครับ
ที่ได้เจอฮีโร่ของทีมลิเวอร์พูลแล้วก็
อือฮึ
เป็นฮีโร่ของทีมชาติเยอรมัน ผมก็เป็นแฟนทั้งสองทีมอยู่แล้วครับ
He told that uh, you like a hero to him.
Ah, thank you. Thank you very much.
Yeah.
ก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เจอกับดีทมาร์ ฮามันเพราะว่าผมนะเริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลก็ในยุคของเขาพอดี and แล้วก็นอกจากนี้ก็คือถือว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีมากๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดผมด้วยก็ได้เจอกับฮีโร่ของผมด้วย
อืมตัวมากนะฮะ ครับ เอาเหรอ โอ้โห Today is his birthday.
Ah, yeah, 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 yeah.
His birthday, my birthday as well, yeah, and
Yeah.
I'm glad glad to glad to meet you.
I heard, yeah. Already said happy birthday.
You can sing him a happy birthday song.
I already did.
<laughs>
ก็รู้สึกดีใจและก็ตื้นตันใจมากที่ได้เจอแบบตัวเป็นๆนะครับดิทมาร์ฮามันแล้วก็แบบผมยังจำลูกฟรีคิกที่แบบหลายลูกยังตาตึงใจอยู่เลยครับ
ครับ จะกอดไหมฮะ
ครับ
กอดได้ไหมฮะ
ได้ครับ
Give him a hug. <laughs> โอเค
ก็ส่วนตัวก็ดีใจมากครับ เพราะว่าเคยอ่านหนังสือเจอเจอหลาดบอกว่าฮามันเขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่เขาเล่นง่ายสุด แล้ววันนี้ ผมก็ได้มาเล่นข้างๆกันก็รู้สึกแบบ
โอ้โห
โอเคมากเลยครับครับผม
สุดยอดนะพี่นะ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากครับที่เจอตำนานที่ เป็นเกียรติมี ผมขอกอดได้ไหมครับ
เอาดิฮะ เชิญแล้ว โอ้โห เชิญเลยฮะ เชิญเลยฮะ โอ้โหใกล้ชิดมาก อ่ะ ทีนี้
ครับ
เรามาถึงผู้รักษาประตูของเราฮะพี่เจมส์
ครับ
ลูกเมื่อสักครู่เนี่ยพี่เจมส์พูดไปเลยว่าเจ๊ดำยิงได้คมมากแค่ไหน
เอ่อคมจริงๆครับ
คมจริงๆนะ
คมกว่าฮามันอีกครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงบที่ตกลงสองร้อยมันแค่ยิงเข้าไม่ต้องชมมาก
เสียบเสาเลย ก็เคยเห็นแต่ในทีวีนะครับ
ครับ
คือลูกยิงแถวสองของฮามันเนี่ยแบบแรงมากเลียดพุ่งแล้วแบบวันนี้ได้มาสัมผัสจริงๆ
อืม
นี่ขนาดเขาแค่ใส่ผ้าใบ
อ่าใช่ไหม
แล้วก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้วอร์มมาเลยแต่ยิงลูกแรกคือตุ้มเนี่ย
เออ รู้เลยว่า
แรงมากกำลังขาคือ
ยังยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังได้อยู่เราเป็นประตูเนี่ยเราเจอคนยิงมาหลายรูปแบบแล้ววันนี้เท่าที่ดูดิมาฮามันยิงเนี่ย
ใช่ครับคือแบบ ครับ ครับ
วิเคราะห์นิดหนึ่งว่าทำไมบอลมันถึงแรงหรือแต่เขามีวิธีการยิงยังไงพี่
คือเขาฝึกซ้อมทุกวันอยู่แล้วครับกำลังขาคือมีแน่นอน
อืม
และการวางเท้า
ครับ
ถ้าจะยิงดียิงยิงพุ่งยิงตรงเนี้ยมันอยู่ที่การวางเท้าหลัก และเท้าหลักเขาดีมาก
อ่า อืม
ลักษณะอย่างเงี้ยครับ
อ่า
คือหญ้าเทียมแล้วใส่ผ้าใบ
มันจะลื่นนะ
ลื่นใช่ครับแต่เขาไม่มีลื่นเลย
เออ
แล้วก็สามารถยิงได้เต็มเบรกได้แบบแรงมากเงี้ยสุดยอดนะครับ
ใช่ไหม อืม ถ้าเทียบดิทมาฮามันกับเจ๊ดำเนี่ยเป็นไงลูกยิง
และ เออเหลื่อมกันนิดนึงครับ ให้เฉือนเฉือนนิดนึง
ไม่ไม่ไม่ใครเหลื่อมต้องพูดไปเลยพูดให้
ไม่คือฮามันเหลื่อมกว่าครับ
เฮ้ยใช่เปล่า
<laughs> หน้าตาครับโอ้โห
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะพี่เจมส์นะครับภัทรเปียพัฒกิติ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะผู้รักษาประตูอดีตทีมชาติไทยนะฮะแล้วก็เล่นมาหลายสโมสรปัจจุบันเนี่ยอยู่กับ พี ที ที ระยองนะพี่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีในเส้นทางเดินใหม่นะพี่นะขอบคุณมากครับผมพี่เจมส์ครับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Thank you. เอาละคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับดิทมาฮามันนะในช่วง Legend ของ Football Focus นะครับต้อนรับดิทมาฮามันอีกครั้งหนึ่ง
Thank you.
จะให้แฟนๆถามคำถามกับดิทมาฮามันคนละหนึ่งคำถามโดยประมาณนะฮะเชิญเลยครับพี่
ถ้าดิทมาฮามันมีโอกาสกลับไปเป็นผู้จัดการทีมหรือโค้ชทีมลิเวอร์พูล
ครับ
คิดว่าดิทมาฮามันจะจะกลับไปไหมครับ
อ๋อ
กลับไปคุมทีมไหมครับ
โอเค He asked you about the uh, manager career. If you can be the Liverpool manager, you will say yes or no?
<laughs> Well, uh, I think we've got a good manager at the moment. Um, and I had uh, a spell as a manager, and I don't think it's something I want to pursue.
อืม
I make a, I'm doing a course at the moment at the Business University in Manchester,
อ่าฮะ
Masters in Sports Directorship, like a director of football.
อ่าฮะ
That would be a role I would like to do one day.
อือฮึ
If at Liverpool, great. Uh, if somewhere else, uh, also good. Um, uh, but as a manager, I don't think it's um, what I wanna do, because I think you need a special skill set, and it's very, very short-lived these days.
Okay. Intense. Uh-huh.
You know, it's, uh,
Yeah. Okay. I see.
you know, well, you have pressure everywhere, but as a manager now, five or six games, you could be gone.
Uh-huh. Yeah. Okay.
So you haven't really got a chance to, to plan things.
Mm-hmm.
Um, so I think my managerial career is over <laughs> before it even started.
Really?
<laughs>
Really?
Yeah, but uh, I can see myself as a, as a director of football or something like that.
You be อ่า
I can see myself, but not as a manager.
โอเคอ่าเขาก็ตอบมานะครับบอกว่า เอ่อการเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยมันมันมันกดดัน คืองานทุกงานมีความกดดัน แต่ว่าเขาเนี่ยตอนนี้เขากำลังเรียนเรื่องเป็น Director of Football หรือผู้อำนวยการกีฬาอยู่ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสเนี่ยเขามองตัวเองเป็นผู้อำนวยการกีฬามากกว่าเป็นผู้จัดการทีม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมแล้วก็มันก็จบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มนี่แหละนะฮะแล้วเขาบอกว่าลิเวอร์พูลมีผู้จัดการทีมที่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นไปตามนี้เถอะนะฮะอ่าตบมือให้คำตอบหน่อยนะฮะโอเคครับคำถามต่อไปฮะ
ผมอยากถามนะครับว่าการที่เขาได้เล่นในอดีตนะครับ คู่มิดฟิลด์คู่ไหนที่เขาเล่นด้วยแล้วมันรู้สึกว่าแข็งแกร่งและเล่นรับมือยากที่สุด
He wants to know about the opponent's midfielder that you play against and you feel that too hard to to deal with.
<laughs> Uh, well, I never thought too hard to deal with, but I was <laughs> uh, obviously played against some, you know, some of the best in the world, and uh, uh, the one player who, as a midfielder, stood out for me was Patrick Vieira.
Uh-huh. Oh, Patrick Vieira.
Um, you know, he's, uh, he was physical, he was quick, very good pass of the ball, long legs.
Uh-huh.
You couldn't, you couldn't get the ball off him. Um, and he would also uh, chip in sometimes with, uh, with a goal or two.
Mm.
So I think in my time when I played, uh, if you look at midfielders, um, and obviously you had the likes of Zidane, of Aimar,
Mm-hmm.
um, uh, there were, there were obviously offensive midfielders, very skillful players, but I think as an all-rounder, as a complete midfielder, I think Vieira stood out.
Mm-hmm. โอ้นะฮะชัดเจนเขาบอกว่าคนที่ครบเครื่องที่สุดในยุคของเขาคือพาทริกเวียร่าที่ต้องเล่นด้วยแล้วแบบคือเขาเขาก็บอกว่าไม่มีใครรับมือยากหรอกแต่ว่าคนที่เขามองว่าสมบูรณ์แบบคือปาทริกเวียร่าไม่ว่าจะเป็นซีดานปาโบไอมาเนี่ยเขาก็เคยเจอแล้วแต่ว่าพวกนั้นจะเน้นเกมรุก แต่ว่าเวียร่าเนี่ยขาก็ยาวเปิดบอลก็ดีแย่งบอลก็ยากนะฮะก็ถือว่าครบเครื่องมากสำหรับปาทริกเวียร่าในสายตาของดิทมาร์ฮามันนะฮะโอเค
Alright ครับ Didi. Since you used to play for Manchester City as well, so could you please uh, compare the atmosphere between Merseyside Derby and Manche- Manchester Derby? Which one is more passionate? Thank you.
Uh, phew, tough question. Um, I think because Liverpool is a bit, uh, a bit smaller, there's, there's more rivalry, but at the same time, I think it's a, it's a bit more friendly as well, if that makes sense.
Ah,
Because
friendly derby, right?
yeah, because uh, you know, there's a lot of families who are half and half red and blue. Um, they're always feisty, always very high tempo. I always felt that Goodison, it was a bit more feisty than it was at Anfield. Um, so I think the more passionate one, I'd say, is the Merseyside derby. Um, the Manchester derby, you know, it's been played over the last ten, twelve, fourteen years. Obviously, there was a long time where they didn't play.
อือฮึ
Um, and obviously things changed now with the money coming to Manchester City. But I think the more traditional one, uh, the more passionate one is the Merseyside derby.
อืมชัดเจนนะฮะพี่คนนี้ก็ถามว่า อ่าดาร์บี้ระหว่างเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้คือเอเวอร์ตันเจอลิเวอร์พูลเนี่ยกับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คือซิตี้เจอยูไนเต็ดเนี่ยเพราะว่าดีดี้เนี่ยเคยเล่นทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ซิตี้ด้วยนะฮะที่ดาร์บี้คู่ไหนที่มันแบบสนุกมี passion มากสุด ดีดี้ก็บอกว่าน่าจะเป็นเมอร์ซี่ไซด์นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวหนึ่งบางทีฝั่งหนึ่งพ่อเป็นลิเวอร์พูลแม่เป็นเอเวอร์ตันอะไรนี้ก็มีนะฮะส่วนทางแมนเชสเตอร์เนี่ย เมื่อ สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยซิตี้เคยตกชั้นด้วย เพราะนั้นก็อาจจะไม่ได้เจอกันในหลาย ๆ เกม เพิ่งจะมียุคหลังนี่แหละที่กลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งเขาก็ให้ไปที่เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ดูเดือดกว่านะฮะ โอเค
จะถามฮามันหน่อยครับว่าสตีเวนเจอราร์ดน่ะเหมาะกับที่จะเป็นผู้ผู้จัดการทีมคนต่อไปต่อจากเจอร์เก้นคล็อปหรือเปล่า ครับผม
โอเค this is a tough question for you. <laughs> He asked, how about Steven Gerrard to be the Liverpool manager after Jurgen Klopp?
Uh, yeah.
Could it be?
I think there's a chance. I think I think Stevie wants to. Um, he's doing the under eighteens now. He's doing really well.
Yes.
He's winning a lot of games. Um, and I think in his head is that's what he wants. Um, so depends how long uh, Klopp stays. I think he's got another three years left on his contract.
Yes.
Um, whether it's the next manager after Klopp or maybe there's one in between, uh, I'm not too sure, but I think there's at the moment um, a very good chance uh, that it's gonna happen, because the most important thing is always the fans always want to, a lot of the times they want an ex-player or
Yeah.
ex-legend to be the next manager.
Yeah.
I think there's a very good chance that within the next five, six, seven years we see him as, uh, as Liverpool,
อืม
Liverpool's manager.
โอเค เขาบอกว่าสตีวีตอนนี้เนี่ยทำงานอยู่ academy แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้วล่ะสำหรับสตีวีจีนะฮะ คืออาจจะวางแผนตัวเองไว้เขาเขาเดานะฮะ แต่เขามองว่าถ้าหลังจากเนี้ยสัก ห้าหก ปีอ่ะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่สตีเวนเจอราร์ดจะเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะฮะ ถูกใจไหมฮะ
Thank you.
ตบมือให้ดิทมาร์ ฮามันนะฮะ
Thank you.
และนี่คือช่วงที่ต้องบอกว่า Exclusive ที่สุดมีรายการเรารายการเดียวนะฮะ กับ Legend ระดับโลกแบบนี้นะครับ อยากให้ใครมาเป็นคนต่อไปก็เข้าไป inbox ได้นะฮะ ใน Facebook Fanpage Football Focus ที วี ไฟว์ นะฮะ และนี่คือช่วง Legend ใน Football Focus ขอบคุณทุกคน Thank you to ดิทมาร์ ฮามันขอบคุณครับ
Thank you. Thank you.